อย่าให้เด้
โอ้โห พี่น้องมาพอกันแล้วบัดนี้ มาเจอกันแล้วที่นี่วันนี้เป็นนัดนัดรวมตัวมาเบิ่งพี่น้องว่าศิลปินหนาเก่าหนาใหม่ผู้ใดอยู่แน่ผู้ใดไปแน่ผู้ใดมาใหม่
มาปีแรกครับ
มาปีแรกบ่
สวัสดีครับ ปีแรกครับ
สวัสดีครับที่โอ
สวัสดีพี่น้องมิตรหมอ้แคนแฟนหมอลำ
ย
นี่
ครับ
นั่นน่ะกูบ่ทายกับบ่ทายน้ำกูเด้บักคานี่ก็ได้
เอามันต้องหาหมูดิมันต้องสู่กันดิต้องสู่กันดิ
เออ เออ
เป็นลำเพลิน OFFICIAL ตอนนี้เราก็มา
เอา
นั่งรอกันเพื่อที่จะรับบทกลอนลำอะไรต่างๆหรือว่า
เอาคือว่ามาปีแรก
ป้ากูได้สูงขึ้นรอคือปุรีปลายแต่
โอ้ยไปเกมจ้า
พระเอกไม่ตัว
ฮะ
พระเอกไม่
เพลงแม่มาเนี่ย
หน้าไม่
ให้โอกาสเขาไปก่อนปิดวงเปิดวงได้กับแดงก็
หาใหม่บ่ไปเฮ็ดหยังมาใหม่
พระเอกผู้อื่นนะไม่เบิดยกเป็นหนาพระเอกแซมปะ
น้องโอฮะ
พระเอกแซมไม่แตาปีกายแล้ว ปีนี้เก่าแล้ว
พระเอกแซม
ปีนี้แซมสิเล่นเป็นพ่อพญาเด้
ปีนี้สิเขาทีที่ปีนี้สิปังนี่เห็นไหม
สิปัง
ก็สิดังทางไหนล่ะ
เข้าเจ้ากูก็บอกกูตั้งแต่หาปีที่แล้วแล้วว่ากูสิปัง กูคือปังลงปังลงเลย
ดังแน่นอนไอ้เจ้าไปหนาขายตาเก่งกระดอก
เอาหมอดูทักแม่หมอดูทัก
ว่า
หมอดูทักสิไหม
อ๋อ
ไม่ใช่เก็บน้ำมันหัวนกไม่บ่เงียบเลยเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องว่ามีผู้ใดมาใหม่แหน่
ปีหน้านี่ ไปเฮ็ดใหม่
พี่เปาตกมาปีนี้ก็เมียนเนาะ
ไปสิไปเฮ็ดนมใหม่เฮ็ดดังใหม่
ตกมาปีนี้ก็เฒ่าคือเก่า
เถาคือเก่าคือเถากว่าเก่า
เอา บ่เฒ่าคือเก่าอ่า วันนี้มาพระเอกใหม่นะครับ ของเราวันนี้พี่หนุ่มนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ปีนี้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นครับผม
คิดอะไรคือมาอยู่พี่ก็ว่า
คิดจั่งใดคือมาอยู่พี้ติ อยากลองเบิ่งลอง
อืม อยากลองเบิงอยากมา
อาอยาก
ลองลำเพลินปก
แม่น
ปกติก็คือเขาลำแต่ขอนแก่นมาแต่แต่ใดเนาะ
ใช่ครับ แม่น
คือพี่เปาก็คือรู้จักกับพี่แกตั้งแต่สมัยแกอยู่เพชรเมืองชัยเนาะเออแต่หลายปีแล้วแต่พี่ปอยังไม่ทันได้เป็นหมอลำพี่น้อง
โดนแรง นานมากโดนแรงครับ
แม่น บ่ได้คิดว่าสิโคจรมาหากัน
พ้อกัน
ว่าเป็นดาวพลูโต
พ้อกันคือเก่า
ดาวพลูโตนะครับ
เจอกันเหมือนเดิม
เจอกันเดี๋ยวได้พาไปเบิ่งแต่ละคนอ่านัก
เอกเสียงมั่งไกลตามถ่ายรูปเสียงมั่งไกล
นางเอกไหมพี่น้องน้องแบมสาลีนี่
ฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อค่ะเด้อ
ปีนี้สิรับเป็นนางเอกเด้ปีนี้ ปีนี้บ่มีบทยักษ์เด้
ฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อค่ะ
เพราะว่าเขาล่ำเรื่องเรื่องนี้บ่มียักษ์มีแต่พญานาค
ไอ้เอ้ยไอ้
เป็นกำลังใจให้สาวศรีสะเกษหน่อยนะคะ
ปี จะบอกว่าปีนั้นนะพี่เปาได้เล่นเป็นพญานาค นาคินนาคีนาคา ใส่มงเหมือนได้ใส่แบบเป็นหัวพญานาคเหมือนได้ออกมา แต่ว่าออกเดือกปะนี้
หนูสิได้เล่นเป็นหยังบัดนี้
เออ ส่วนสิได้ออกรับรับบักหลาย
น้องแบมชาลินีครับ
อยู่อันใช่อันเป็นอันเนาะอันเห็นอยู่สามคนก่อนนั่น
ตื่น เออปีนั่นล่ะสามคนมีละมี
สาลีนี้คน
อั่งเปามีแต้มสีปีนั้นผาแดงนางไอ
เก่า
แล้วแต้มสีกับไปถอดค่ะเป็นกระรอกดอนรับบทสองสองอย่างปีนั้น
พี่นี่พอได้สิไปกระหลอกดอน
อีนี่ตัว
แต้มสีก็ไปอีกว่าอีกคนหนึ่ง
กระหลอกดอนบ่พี่นี่เนาะ
ปามี่เดี๋ยวจะเป็นกระรอก
บอก
วิดอนอีหลีแหละเนาะกระหลอกแม่พักกันถอดขาบอยู่มาดอนเหรอ
นี่พอพญา
อันนี้
เนาะ
อันนี้ อันนี้กระรอก อันนี้หมาจิ้งจอก
เพื่อให้กูเป็นแนวดีๆน้ำมูด
เออ
อยากไปทำไม
กูแล้วก็เลย
อันนี้นะครับ น้องน้ำหวานนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำหวานก็สังกัดสาวน้อยปีแรก
ปีแรกแมนค่ะ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง FC
ซอยเบิ่งแยงอีหล่าแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง
ซอยเบิงแล้วก็ซอยแยง
ซอยเบิ่งซอยแยงซอย
เอาไฟสายมาย้ำมาแยงเอาย้ำคืนบ่เห็น
แม่นค่ะเพราะว่ายามมื้อคืนสิออกมืดมืดแหน่แหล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 ่แหน่จักหน่อย
เออโอ้ย ว่าเป็นพี่กระสือ อืม อ่าครับ วันนี้ ปีนี้น้องน้องโชค อันนี้น้องน้องร้านน้องโชค น้องโชคก็อยู่คือเก่า
สวัสดีครับ ปีนี้รับบทเป็นม้า
ฮะ
สิเป็นม้า
อหย่างสิเขาไม่ได้ล้ำเรื่องมานี้มาก่อน
สิเป็นม้า
เปา
ให้อ้ายผาแดงขี่หลังคนเดียว
ฮะ โอ้ยอยากให้คือผาแดงขี่
เปา ฝากศิลปินน้องใหม่ด้วยนะครับ
ฝากแค่ยัง
ฝากไว้ใส่
เพิ่งเข้ามาไง
ฝากไว้ใส่
เพิ่งเข้ามาปีแรกไง
เหรอ
ใช่ครับ
เอาปีกายมึงแม่มาเหรอ
ไม่ได้มามาปีนี้ปีแรก
อ๋อ
พี่กายไปไหนมา
บ่
พี่กายไปใส่ที่ไม่เห็น
ช่วงนี้คือบอกเขาไปหาพี่เปาแล้วอยุทธเฮียนเป็นเป็นใดก่อน
เอาพี่เปากับ
แล้วทำไมขี่รถไกลตลอดเลยไม่เข้าใจ
ก็เห็นว่าพี่เปาก็อยู่กับแบบว่า อยู่กับเด็กๆอยู่กับนี่อยู่แล้วแต่มีเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่ไม่อยากเข้าไปยุ่งไงพี่เปาก็เลยแบบไม่ได้
ตอแหลมึงอะบ่แยะแลเขาไปหากูเองขี่รถไกลแล้วก็บ่แว
พี่เปาไปไปดูหนังไหมพี่เปาไปเบิ่งหนังบ่
ฮะ
เบิ่งหนังบ่
เบื้องหนังอะไร
เธอเธอป่ะ
เออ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 
ไอ้หยัง
มือเรา
มากัด
โอ้ยหาเอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สู่สายใย
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่สู่ก็ ก็รับบทเป็นนางไอ่หรือเปล่า
พี่เปาลบ
พี่สุสาย
ลบเป็นแบบนี้พี่เปานี่นะ
เออ
พี่สุสายใย
พี่เปา
ฮะ
ดวง
ปีนี้ลบแบบนี้นะ
เป็นหยังก่อน
นี่ไงแบบนี้ไง
เป็น เป็น เป็นกวาง
กระลอก
ได้เป็นต้นไม้
โอ้ยอุ๊ยกะลอกกูเด้อขอที่แจ้งบางมือก็บ่ได้ออก
ยังไง
เดี๋ยว
จริงๆเออกะลอกดอนบางมือก็บ่ได้ออกขอนสิแจ้งอีหลีดิจินปีนั้นพี่ล้ำน่ะ
ที่ลายแท้
แต้มสีซัวสิได้ออกบางมือก็บ่ได้ออก
จ้า
บางมือกะลอกดอนบ่ทันได้ตายเตยลาก่อน
เป็นกวาง
แม่น
เป็นต้นไม้เหรอครับพี่เปา
ผู้ใดสิเล่นเป็นอันกะฮอกต้องไปท่องเพลงอันกะลอกดอนนี้มันมีอยู่เพิ่นแต่งไว้ เออ เอาพี่ต้นเดจิน
จ้ะ
พี่ต้นเด
พี่ต้นมาแต่บ้านพุ่นจ้ะ
ลุง อ๋อ
ฮอดง่ายบ่บุพ่อเลาก็ออกโรงบาลว่างหั้นนี่
เออแล้วเป็นยังไงแน่
อั่น เลา อั่น วูบแล้วเลา อั่น รถเลยพาเลาล้ม
บ่ อืม
ก็เลยลง ลงทางนี้ล่ะ ทางซ้ายก็เลย
แต่ก็โอเคขึ้นแล้วแม่นบ่
ก็โอเคขึ้นแล้วจ้ะ
เออ
แต่ว่า อั่น พอ อั่น รถล้มแล้วไปตรวจหมอ หมอตรวจให้พ้อบักหลายโรคเลยบัดนี้
เออแม่นสั่นล่ะคันเราเป็นแนวหนึ่งมันสิ option หลาย
จ้า
อ่าฝากกำลังใจให้น้องจินด้วยนะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ไอ้น้องตันตัน
ครับ
สวัสดีครับปีนี้พี่ตันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับดาราที่พี่น้องว่าว่าได้เด้เนี่ยได้ออกยุส
เดี๋ยวสิว่าบ่ได้มัน
ได้ออกยุสจักสากบูแต่ว่าเห็นสากย่านผีผู้ใดเข้าไปเบิ่งในหนังคายออต้องไปเบิ่งน้องตันนะครับฉากฉากใดฉากหนึ่งก็ไปเบิ่ง
ก็ได้ออกทั้งตัวแล้วก็บางฉากก็ได้ออกเสียงเพราะว่าบางครั้งก็ออกเป็นเสียงแคนแทน
เออ เออ เออ
เช่นฉากท้ายๆก็จะมีเสียงแคนที่ผมเป่า
แต่เป็นเสียงแคนเฮาเสียงแคนบ่แม่นบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์แต่เป็นเสียงแคนจริง
บางบางฉากก็ใช้ sound แต่บางฉากใช้แคนจริง
อ่า
แม่นครับพอพี่ใหม่ผู้กำกับเพิ่นว่าบางฉากเพิ่นอยากใช้แคนจริง
อ่า โอเคครับ ขอบคุณพี่ตันครับ เดี๋ยวไปพาเบิ่งทางนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องหยังเกาะ
กุ๊กไก่ค่ะ
กุ๊กไก่กุ๊กไก่นี่ร้านแม่ไอ้เขียวแม่นบ่แม่นบ่
แม่ค่ะ
เออเพชรไทยบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นก็ได้มาอยู่กับสาวน้อย เดินทางมาไกลเด้จากบ้านแพง
ไก่แห้งค่ะ
บ้านแพงโกสุมเนาะ
สวดสวดเออเนื้อเสียงแก้วเสียงดี เออ
สาวหมวยเนาะแม่
เสียงดีทั้งสองคน เออ
สาวหมวย สาวหญิง
สาว
น้องหญิงอ่ะ
คนจีนคนเจกสิเนาะตาตีบๆหน่อยๆนะ
ว่ามัน ไม่เขาเป็นสไตล์ต้าเหนิงอ่ะ
เออ เออ
เออ หน้าคล้ายกันอยู่นะ มีความคล้าย
เกาหลงเกาหลีว่าซั่นบ่
ไม่ต้าเหนิงดาราไทย
ดาราไทยบ่
ใช่ดารา GTH
บ่
ช่อง
ตายแล้วแม่บ่
แมนเป็นดารา GTH เป็นดาราหนัง
ตกข่าวแล้ว ตกข่าวแล้วแม่
อยู่กับอยู่กับพี่พี่กีดอยู่กับบิวกินมึงสินะพวกคน
อ๋ออ๋ออ๋อซุมนี้ซุมนี้ซุมนี้
พวกต่อเท่านั้นพวกเป็นค่ายเนี้ยค่าย
เออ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 
GTH ใช่ มีความสวยแต่ว่าแต่งหน้าหมอลำสิเป็นยังไงแต่ว่าสิเป็นปุยลุยอยู่ดอก
ปุยลุย
จริง ๆแต่งหน้าหมอลำน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อย่าลืมว่าคนสวยเด้อคนสวยสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อืม เออหุ่นก็ดีตาก็สวยหวาน
เออ
ต้นทุนนี่ดี
ตัวทุนดีเต้นเก่งพร้อมเนี่ยเนี่ยว่ะอืม
ดีเติบ อ่า ตอนนี้ก็คือพอๆคือเตรียมตัวต้อนรับน้องหญิงเด้อเปิดวง
พี่น้อง FC
นะครับ น้อง FC
ฝากลูกเต้าเด้อพี่น้องเด้อ
อีอีแหววมาแล้ว
ปีแรก
อีแหววอีแหววมาแล้ว อีแหววบ่ตื่นบ่ตื่นรูปเจ้าของบ่อยู่นานั่น อันนี้น้องฟิล์มนะครับ ฟิล์มอีกแล้วพี่น้อง ปีใดก็มีแต่ฟิล์มต้องต้องห้อยต้องห้อยฟิล์มไว้เมื่อคืนบอกฟิล์มกับมาหา แม่นฟิล์มนาราทิพย์มาหาอยู่เมื่อคืนนี่ไปเมื่อเช้านี่น้องฟิล์มนะครับ ปีนี้ก็สังกัดสาวน้อยปีแรกจักปีหรอกอายุ
สิบเก้าปีครับผม
กำลังต่ออแต่แอพี่น้องสิบเก้าปีฝากพ่อพ่อแม่เบิ่งแยงน้องฟิล์มนำอันนี้น้องน้องบอยก็จะเป็นอยากเป็นน้องน้ำเขาเนาะสู
น้องบอยครับ
เออ
สิบเก้าคือกันครับ
ฮะ
อายุสิบเก้าคือกัน
สิบเก้าเมื่อสิบเก้าที่แล้วสิบเก้าปีมาสิบเก้าปีที่แล้ว เออ นะครับ ฝากพระเอกนี่แหละปีใหม่นี่โอ้ยปีอัน ปีสีมานี่ นิวเจนใหม่พระเอก พระเอกมาสอง เอาเขาส่งมาสองคนสำนีเดี๋ยวพระเอก มาหน่อยแท้ปีนี้ผู้ใดอีก
เอ็ม
มีพี่พี่เอ็มครับพี่เอ็มอีกคนหนึ่ง
คือใครอ่ะเอ็มคนไหนวะ
ผมผมอีก
เอาบ่อ๋อ ยังบ่มา เอาคนนางเอกกับมานางเอกกับมาสามอันนี้ อันนี้น้องน้องหยังจ้า
น้องไม่ค่ะ
น้องไม่น้องไม่อีหลี มาใหม่กับน้องไม่เนาะน้องใหม่ อายุจักปีเหรอลูก
สิบสามปี
สิบสามเหมือนพี่เคยเห็นหนูอยู่ในไลฟ์สดอ่าออดิชั่นอยู่
สิบแปดครับ
ไม่ตอนนั้น ตอนนั้นนี่อยู่ฮ่องกงนี่เนี่ยตื่นมาดูไลฟ์สดดูออดิชั่นอยู่ เห็นฟิล์มอยู่แบบเด็กเรื่องช่วงที่ฟิล์มออดิชั่นแล้วก็แล้วก็น้องไม่ออดิชั่นอยู่ช่วงช่วงฟ้อนฟ้อนสวยตัวละฟ้อนสวย เด็กน้อยอายุสิบสามฟ้อนสวยมาก เสียงก็ดีครบ
อีหลาจะอยู่วงหนึ่งบอก
ครบเครื่อง
อ๋อมันอ๋ออ๋อนอก ผู้หนึ่งอยู่วงสองมันบ่
แต่ปีนี้เขามี
บางกู
แม่นค่ะ
หน้าคล้ายกันเยอะมากเลยปีเนี้ย ทั้งวงหนึ่งวงสองหน้าคล้ายๆกัน
เอาแถมันบ่
ใช่
บ่ได้เรียนหนังสือบ่
บ่ค่ะออกแล้วค่ะเรียบร้อยเรียนกศนเรียนมา
อ่า แล้วกศนเอา
เอามาถ้าถ้ามักสายนี่ก็เรียนเอาทางนี้
ธรรมะทางนี่ ฟ้อนสวยนะเนี่ย มีต้นทุนดี แต่งหน้าเข้าไปก็สิผู้งาม
กูบอกมึงไว้ก่อนหยุดหยุด
แมน สูงยาวอาดลาดสูงกับหุ่นดีสวย เสียงก็ดี โอ้เป๊ะ
ฮะ
หัดเอาเด้อลูกเด้อพัฒนาเอาอันไหนมาอยู่นี่ก็ต่อยอดเอา สิ่งใดดีก็นำไปเลียนแบบ สิ่งใดบ่ดีก็บ่ต้องไปเลียนแบบ รุ่นพี่รุ่นอ้ายอยู่นี่ อยู่ที่นี่มีทั้งคนดีและคนดีน้อยๆ <laughs> อันนี้อยู่ใกล้ๆนะก็อย่าไปเลียนแบบพฤติกรรมเราเด้อพี่แซมนั่นน่ะแล้วสิบ้าๆบอๆจักหน่อย
ไอ้ไอ้เห็นกล่องบ่ได้ไอ้สิ
ไอเห็นกล้องเออสิเป็นบ้า
เออไอ้เห็นกล่องบ่ได้ไอ้สิแล่นตามรถดอก
แมน
อีหลาก็เห็นกล่องอีหลาก็ต้องแล่น
สิแนะนำน้องไหมว่า น้องใหม่ทุกคนอ่ะ ที่ที่เข้ามาในเจนใหม่นะฮะจะบอกว่า เห็นกล่องอยู่ทางไหนนี่แลนตำโลด ยกมือไหว้เพิ่นอ่อนน้อมถ่อมตนดีที่สุดอยู่นี่ วงการบันเทิงเขาถือถือการแบบเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะสัมมาคารวะเนาะเห็นผู้ใหญ่ผู้หยังเขาอายุส่ำใดก็ไหว้ไปโลดเขาเป็นรุ่นพี่เบิดห้องเบิดอะไรอยู่เนี่ยนะครับอ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไม่ให้คลิปหน้าเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เป็นแต่คนแต่ละคนไปเนาะพี่น้องเนาะเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีราตรีสวัสดิ์พี่น้อง